ค่ะและไปกันที่อำเภอสุขิรินกันบ้างนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะทางอำเภอสุขิรินนะคะก็ได้มีการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟภูเขาทองซึ่งจัดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยิ่งใหญ่มาจนถึงปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะซึ่งในปีนี้ค่ะได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการเป็นพิธีเปิดนะคะในขณะที่บรรยากาศนั้นค่ะก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและจากประเทศมาเลเซียเข้าร่วมชมบรรยากาศของประเพณีบุญบั้งไฟอย่างตื่นตาและตื่นใจด้วยค่ะ
ส่วนเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา ณ สนามบ้านไอกาเปาะ ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟภูเขาทองที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียและพื้นที่ใกล้เคียง ที่เดินทางมาท่องเที่ยวงานบุญบั้งไฟภูเขาทอง ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ สามสิบเอ็ดโดยชาวอีสานที่มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อำเภอสุขิรินทร์มีความต้องการสืบสานประเพณีโบราณของชาวอีสานให้คงอยู่สืบไป เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้อนุรักษ์ไว้ สำหรับในโอกาสนี้มีนายวรพงษ์แก้วสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายสิทธิชัยศักดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายอาซือฮานเดรามาน ตัวแทนรัฐมนตรีการค้ามาเลเซีย และนายสุกานัยบินอิซอ ตัวแทนจากอำเภอยีลีรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งไทยและมาเลเซียกว่า หนึ่งพัน คนที่เข้าร่วมภายในงานด้านนายวรพงษ์แก้วสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ระบุว่าประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีโบราณที่มีความสำคัญต่อชาวอีสาน และจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวมาเลเซียมีความสนใจเป็นพิเศษกับประเพณีบุญบั้งไฟ และมีความตื่นตาตื่นใจกับขบวนแห่บั้งไฟ และการจุดบั้งไฟที่นับว่าหาดูได้ยาก ซึ่งเป็นแห่งเดียวในภาคใต้ก็ว่าได้โดยทางจังหวัดนราธิวาสมีความต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด ซึ่งมีการประชาสัมพันธ์งานทางสื่อต่างๆ เพื่อเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศให้ได้มาท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดนราธิวาส นายอับดุลลอฮ์กอยี หนึ่งในนักท่องเที่ยวมาจากรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานบุญบั้งไฟที่อำเภอสุขิรินทร์ ซึ่งมีความประทับใจกับขบวนแห่ที่สวยงามตระการตาและชื่นชมในความตั้งใจของชาวบ้านที่ได้ร่วมกันตกแต่งบั้งไฟให้สวยงาม ซึ่งนับว่าหาชมได้ยาก และมั่นใจว่าในปีหน้าจะเดินทางมาท่องเที่ยวพร้อมกับครอบครัวอีกครั้ง สำหรับกิจกรรมภายในงานที่น่าสนใจคือการประกวดบั้งไฟทั้งสามประเภท ได้แก่บั้งไฟล้าน บั้งไฟแสน และบั้งไฟเล็ก โดยหมู่บ้านที่ได้รางวัลชนะเลิศในปีนี้ได้แก่หมู่บ้านวังน้ำเย็น รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมู่บ้านไอกาเปาะ และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมู่บ้านภูเขาทอง